จะเอาแค่ว่าถ้าสูตรนี้เราหาสูตรมาแล้วใช่ไหมเออตรงนี้แหละสามตัวตรงห้าตัวตรงอะไรก็ว่ากันไป
อืม
อันนี้คือสำเร็จแน่นอน ฉันก็ต้องเอาสูตรนี้ที่ฉันมั่นใจว่าฉันทำแล้วลูกศิษย์กลับไปแล้วปังแล้วดี
อืม อืม
มันอยู่ที่ว่าเราคือเราตั้งใจดีให้เขา เขาก็ได้ของดีๆกลับไปก็แค่นั้นเองครับโดยได้ว่าครับ
อืมอย่างศาสตร์ที่เราเห็นในคลิปเป็นศาสตร์ที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง
คาถาอาคมลงนะลงทอง เป็นตัวเดียวกันหมด มีมาตั้งแต่โบราณโบราณเพียงแค่ว่าเราเอามาจับพับพลิกแพลงตามสถานการณ์ที่เจอ
อืม
ตามโอกาส
วิธีที่เราทำอันนั้นคือคิดค้นขึ้นมาเองไหมคะหรือว่ามีใครทำก่อนหน้านี้
มันก็คลับคล้ายคลับคากันนั่นแหละครับ เพียงแค่ว่า
อืม
ก็พลิกแพลง
มันจะกล้าทำไหมแค่นั้นแหละ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากลง
อืม
ฉันก็กล้าลงให้ ถ้าคุณไม่อายคุณไม่เอาใครไม่อายใครคุณปรารถนามาแล้ว ฉันก็ทำให้ได้เพราะฉันก็ไม่ได้เสียหายเพราะฉันก็ได้ล่วงเกินเธอ เพราะเธอก็
อืม
พนมมืออยู่ เออมือฉันพนมมือเธอเธอก็สวดมนต์ก็ปกติของแต่ละบุคคลเลย
อืม อืม อืมขออนุญาตถามค่ะตอนที่ลูกศิษย์มาแล้วก็ให้ทำพิธีเนี่ยเขารู้มาก่อนไหมว่ามันจะต้องมีการเป่าหรือมันจะต้องมีการแบบสัมผัสอะไรเงี้ยอาจารย์ได้แจ้งเขาก่อนไหม
ครับ โอ้อันนี้ request มาเลยบางคนบอกอาจารย์คะ
อืม
อืม
อันนี้คือขั้นพื้นฐานนะที่ในคลิปนะบางคนเขา
อือฮึ
request มาเลยอาจารย์คะต้องเยกับอาจารย์ด้วยไหมครับเพราะว่าเขาเคยไปที่อื่นเขาก็โดนไงเขาเข้ามาที่นี่เขาก็ต้องถามคำเดียวกันหมด เราก็จะบอกว่า ไม่ได้ครับได้แค่เท่าแค่ที่เราทำให้ได้อะไรอย่างนี้เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เริ่มจุดอยู่ที่สำนักผม
อืม อืม
มันมีมาก่อนแล้วสำนักอื่นเขาก็ทำไว้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามาต่อยอดแต่ว่าเราไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ผิดเพราะของเขาก็ต่อยอดไปแนวทางอื่นก็มีไงเหมือนว่าได้หลับได้นอนได้ ก็เหมือนในที่ข่าวอะครับ
อืมแต่ในกรณีของเราไม่ได้มีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีครับ
อืมสิ้นสุดแค่ณตรงนั้นอืม
ใช่จบก็คือจบพิธีกรรมก็คือจบเลย
อืม แล้วเวลาการทำเนี่ยคือไม่ได้อยู่2ต่อ2ใช่ไหมหรือว่าอยู่
ไม่มีครับก็บางคนก็มากับเพื่อนมากับผมบางทีลูกศิษย์ผมก็คนที่ทำงานด้วยเพื่อนก็มานั่งด้วยนั่งรอจะไปเที่ยวไปกินอย่างเงี้ยก็นั่งด้วยกันหมดทุกคนครับ
อืมค่ะ
เพราะเราบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายเราไม่ได้ไปนอนในตรงในเตียงแล้วก็นั่งเก้าอี้ตัวข้างนอกอะครับเมื่อกี้น่ะ
อืม
ก็นั่งก็มันก็พอตัวใหญ่ก็เขาก็นั่งตัวนี้ก็ทำมันก็อยู่แค่วนเวียนแค่นี้อะครับไม่ได้เข้าไปถึงไหน
อืม ค่ะ
ครับ
สุดท้ายเนี้ยค่ะพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาถ้าสมมุติว่ามีสำนักพุทธหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาอยากจะเข้ามาตรวจสอบขั้นตอนการทำของอาจารย์เนี่ยเรายินดีไหมที่จะตรวจสอบไหม
อ๋อยินดีเลยครับการขั้นตอนก็อันนั้นคือมันเป็นบทสุดท้ายแล้วนะที่เราเห็นน่ะ
อาๆๆ
ก็ขั้นตอนแรกที่มันเป็นณธรรมดาน่ะมันก็มี แต่ว่าเราไม่ได้นำเสนอในจุดแรกเพราะมันก็เหมือนซ้ำซากกับคนอื่นแต่
อืม อือฮึ
ที่มันไปดังก็คือมันไปดังจนบทสุดท้ายคือจบแล้วล่ะ
อืมบทสุดท้าย
แต่ว่าขั้นตอนลงนะลงทองอะไรต่างๆของตามนั้นอ่ะมันก็มีอยู่ขึ้นครูขึ้นขันอะไรต่างๆมันก็เป็นปกติเหมือนพวกอื่นทั่วไปครับ
อืมส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ผู้หญิงก็ให้ผัวซื้อแหวนซื้อทองซื้อ
เสน่หามาเมตตาอะไรเงี้ยเหรอคะ
โทรศัพท์ ส่วนใหญ่ไม่ได้อยากให้เขารักครับ อยากได้ทรัพย์มากกว่า100% ไม่มีใครว่าอาจารย์คะหนูอยากให้ผัวหลงค่ะมีแต่ว่าหนูอยากได้ค่ะหนูอยากได้โทรศัพท์ค่ะหนูอยากได้เงินค่ะหนูอยากได้เงินสร้างบ้านค่ะมาแนวนั้นเลยมาแนวอยากได้ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีแนวว่าหนูต้องให้ผัวรักผัวหลงจนไม่เอาค่ะไม่ปรับเปลี่ยนครับอันนี้ก็คือว่าอยู่ในศาสตร์ที่มันก็ไม่ได้ลามกมากเพียงแค่ว่าถ้าคุณไม่เห็นมันก็ไม่ได้ลามกแค่นั้นจบเพราะว่าเราก็ทำกันแค่กลุ่มกลุ่มก้อนๆคน
อ๋อ ผู้หญิง ของขึ้นไหม อา